โอ
โอ้้ยไข่ใหญ่
ย นี่
ปาด้
โอ ยิบดากันนี่ไม่พอดี
โอ้
นี
นี่่เป็นไดเป็นได โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันคูลงมาวังนึงแหมมันลงบ่ล่ะ
โอ้ยลง
อุ้ย
มึง
อุ้ย
มึงโลกพัดอีก
อุ้ยยกขึ้น
โอ
อุ้้
ย
ย
เอเล่
ปาด
เอเล่ไม่ออก้
อุ
โอ
ย้
ย
อุ้ยสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ยตาย
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มามามื้อนี้พาพี่น้องลงทงลงทาเด้อค่ะ หลังจากเมื่อวาน มาสุวิทหาหมอเมดมือเลยพี่น้อง จนคำบ่ได้ไปทางใดเลย แล้วก็นี่กากับมัดกระเทียม ส่งพี่น้อง มัดหอมมัดกระเทียมเนาะค่ะยังมีอยู่เด้อผู้ใด สนใจก็ส่งมากุ้งจอมปลาจอม มีทุกอย่างค่ะเอา ตามไปลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิมานซำใดค่ะ ช่วงนี้หาไข่มดแดงก่อนค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับบ่ทันเขาดอกค่ะ เทื่อสิโฮดพักแล้ว ออกไปเขาก็เมิดก่อน <laughs> ตอนได้บ่ายเฮ็ดน้ำเขาอยู่ปีนี้
สวัสดีครับ มาเมืองห้างแรก
ลุ่นลุ่นค่ะพี่น้องมีบ่
ทุกปีนี่เยอะมากเลยต้น
อุ้ยมีอยู่มีอยู่
อุ้ยอุ้ย โอ
โอ้ยไข่ใหญ่
ย นี่
ปาด้
โอ ยิบดากันนี่ไม่พอดี
โอ้
นี
นี่่เป็นไดเป็นได โอ้
เออเออ เออเออ
โอ้โอ้ผงออกกัน
บ่พง อุ้ยไม่เปลี่ยนกับมีต้น้
อุ ยอุ้ย คักเลยโอ้ห้างนี่แม่ สุดๆจ้ะ
ทาง ไปอีก
อืม โอ้ยเฮียเฮียฮะ
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อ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 ยๆสิเฮีย ปาดไข่ใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้โหลงพอดี
ไป
นี่โอ้เน้นเน้นเบิ้งยังเงือกแห้งคอยเนี่ยบ่เห็น
นี่ครับพี่น้อง นี่แม่เป่งน้ำ
บ่เห็นเลยมันเหลื่อมสะท้อน
ไปยังไหม
อุ้ยไข่อุ้ยเป็นยวงลงเลย
นะเห็นไหมอ่ะ
เออ
ถือปะ
ถือกลงลงลงอยู่
จะข่อยเนี่ยบ่เห็นเลย บ้าง
ขมาแย่ทางข่อยนี่เห็นสัตว์เลย ปาดไข่ใหญ่เธอ
นะ
เออเออ แย่ถือก
ลงพอดีเนาะ
กำลังลงเออเออเออแม่นแม่น อุ้ยอุ้ยหัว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 ยับยับเขาไปอีกมันสิหัวทั้งหนามันหัวทั้งหนา โอ้ย
เอาเนี่ย
เอาเอาเออนั่นละนั่นละ อุ้ย
เห็นแล้ว
อุ้ยเต็มเลย
โอ้ย
อุ้ย
หวานหวานนะ
ข่อยแนมแต่ห่างมันได้ข่อยบ่ได้เห็นเบิ่งบัดปันมาล่มบัดนี้ เบิ่งไข่น่ะอุ้ย
โอ้ย
สุดๆโอ้ยโอ้ย โอ้ยเบิ่งหลาย ต้องต้องแง่เทิง
ฮะ
แง่เทิงวะนี่อุ้ยมันสิรุดยับเออยับขึ้นเทิงอีกเออ
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
โอ้ย
ขับเลยเนาะ
ไข่ไข่อุ้ย
โอ้ ย
เห็นบ่มันบังใบไม้
บางบัง
ข่อยบ่เห็น
ถอยเมืองเด้อพี่น้อง
มันบังมันบัง
สองห้างแล้วนี่
อุ้ย
ไข่บ่มีหล่นเลยเด้อเธอ
อุ้ยยับมาทางนี้ยับมาทางนี้เออ
ไข่ไม่มีหล่นเลยนะ นี่
อุ้ย นั่นละ
มันยัง
พ่อพ่อ
โอ้ พี่มาพี่ โอ้
เบิ่งติล่ะโอนโตนอยู่ โอ้ยเหลื่อมแห้ง มันปัดไปอยู่ทางนั้นเนาะ
มีห้าง โอ
ไข่อุ้ย
้
<laughs>
โอ้
ไข่แหม มันบอกข่อยเขาโอ้โอ้โอ้นั่นนั่นโอ้ย โอ้ สุดยอด ไม่สาว้อุ้ยเบิ่งไข่ใหญ่แห้งได้เถอะอุ้ย
โอ ย โอ้ยโอ้
<laughs> คูลงคือคูใส่นั่น
โอ้ใช่นั้น
<laughs> เนี่ยบ่เห็นเลยนี่ โอ้ โอ้ย มาเบิ่ง โผดโผดบอกม่วงบอกอื้อบอกแตง
นี่ข้างนี้พี่
ไหน
ข้างนี้มีบ่โอ้ยมัน ห่างไปแล้ว
ขอห่างๆผุ่นผุ่นไปเบิ่งข้างผุ่นมันมีอีกข้างหนึ่งเออ
มา
เออ กัดกัดกัดคุมตา อ่ะหลุนอีกจ้ะ อุ้ยห่างหลาย <laughs> โอ้ยห่างไต่มันมีบ่ล่ะ
โมโห
มันหุ่มบ่
อยู่
มันเป็นห่างใบไม้แห้ง บ่เขา
เฮ้ย
บ่มี
โอ้ยบ่มี มีบ่
บ่ฝุ่นห้างเทิงฝุ่น นั่นล่ะ ซบเข้าไปเลย
โอ้ย
<laughs>
ลงบ่
เลี้ยวลงอยู่เลี้ยวโอ้ อย่าเขย่าแห้งมันหล่นออก สู้ขึ้นไปอีก มันบ่ถือหมองมันอยู่ ขาไข่ใหญ่คือกันโอ้
นั่นลงโอ
โอ้้
ย
ย
เต็ม
นั่นเสาะทางนาอีกอะ ทางนาน่ะ เออ โอเค โอ้มันมานมันมาน บ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะพี่น้องมันอยู่หลี
พี่มาพี่พี่พี่มาพี่
โอ้เอ้า ลุย โอ้ยไข่เพิ่นหย่อยลงเนาะ
เมียน มึง
ปาด นี่นี่ เออ
เออ เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยไข่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮียโอ้ย
โอ้ย
โอ้ ย
มึงมึง อุ้ย
ตกเปะเปะเปะใครก็ได้
อุ้ย
แง่เข้าไปเลย
อุ้ย
ไปยื่นมองมดแดงพอดีเลยบัดนี้
กันหูเฮาแล้ว
บ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องนี่
อุ้ย
เสื่องโพด
ออกเลยนะ
เดี๋ยว แง่เลย เอา <laughs> มันไงไปทางนั้นพอดี จะต้อง ก็คือว่าแหละเนาะ แง่มดแดงบ่ครบกับบ่มีแมน <laughs> เออจังเลย
อุ้ยเมืองไทย มันไงมันนี่
มันเหี่ยโอ้ยมันเหี่ยเหมิด เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหี่ยมันเหี่ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆได้เหี่ยนั่นสอดพิษทางอู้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  โอ้ยไข่
มันหมด มาปัดในเฮาก่อน
ไข่คักไข่แน่พี่น้อง หมดกับคูมาใส่หมองคนยืนพี่ห้างนาพี่ ขึ้นขึ้นมาห้างนา มันมีห้างนาอีกเด้
เห็น
<laughs>
เออ
นั่นห้างนานั่น เออนั่นละ ซบเขาไปให้ได้
แต่ตอนนี้เต็มห้างเฮาโอ้ย โอ
สุด
้ย
โอ้ย
โอ้ยไข่โอ้ย
โอ้ยเฮียเฮียใครเฮีย
ห้างหน่อยๆได้ไข่คักแท้
จะข้อ มันเฮียคือมันลงอันนี้ล่ะ
มันลงมันลง มาเมืองคอยแน่นี่
ติ ก็ไปเบิ่งเจ้าอยู่ ปี๊บพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอนโตนเลยจ้ะ
มันออกมาก่อน
นี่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  โอ้
โอ้ย
โหสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว ผมเดียว
โอ้ย ต้นเดียวจ้ะพี่น้อง ไข่แบบเน้นๆจุกๆเลย สองสามปีซ้อนละมาเอาอยู่นี่เนาะค่ะ อู้ย
มาก่อน
สุดยอดสุดยอด อลังการแฮง เดี๋ยวซองหาห่างอีกก่อน <laughs> ห่างแหงมันบ่มีใครดอก หมดแล้ว ไปเดี๋ยวไปเทเบิงผลงาน
เออ มีบ่
บ่ทันเห็น มี
โอ
โอ้้
ย
จัง
โอ้ยนี่
จังบ่ <laughs> อืม ไข่ใหญ่อยู่ด้วยนั่น
นี่
อืม
โอ้ยลงไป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 เลย
โอ้
โอ้ โอ้
สุดยอดเลย ว้าย คักบ่บัดนี่ อุ้ย โอ้โอ้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันคูลงมาวังนึงแหมมันลงบ่ล่ะ
โอ้ยลง
อุ้ย
มึง
อุ้ย
มึงลบผัดอีก
ลมมันพัดมือคนกะสันคนแยงแต่สัน อุ้ย ของแท้พี่น้องของแท้ เออ อุ้ยจัง
จ้างบอคน
จังเลยบัดนี้
จ้างบอคนแย่บ่ได้เต็มข้อ
<laughs> อุ้ยมันหลายน่ะมันออกมาขวานอยู่หมองนั่นน่ะเออหมองไต่ ไต่ห้างมันน่ะ อุ้ย นั่นยังเหลืออยู่นั่นโอ้นั่น
เหลือเหลือ
เออนั่นนั่นนั่น
เออมันหมดดิ
อุ้ย หล่นลงกระปอง เว้ย ห้างเทิงนั่นแม่นบ่ เมด
อ่า เรามีแหงปะอือ ไปบ่ ล้นบ่
บ่บ่หูบ่เห็น ห้างมันห่างหรือหยังเปิด
บ่ เหียบ่ถือ โอ้ย
<laughs>
มึง
ตัวนี้ยังเหลืออยู่นี่
โอ้ย หล่นไปขาวๆอยู่
เออ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขูออก เออ
นี่ดู
เออ
เหมือนเนี่ย
เหมือนละมั้ง ทางนี้แหละ คักแห้ง หย่อยลงมาคูโขบโขบ โอ้ มาเทเลย
รวมเทเด้อพี่น้อง
เทข้างๆเออ บุยยกขึ้น
โอ
อุ้้
ย
ย ป๊า
เอเล่
ด
เอเล่ไม่ออก้
อุ
โอ้ย
ย อุ้ยสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ยไตออกโอ้บดตุย
บ่บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเฮาก็ใส่ซุปีเฮาก็แย่ซุปีเลยนี่
เมียน เมียน
อุ้ยหมานคักพี่น้อง สุดยอด
เอ้ามื้อนี้หากินรอบานหมานหมานเลยมื้อนี้
สุดยอดเลย
จากห้างเองเนาะ เมืองไทยครับอุ้ย
โอ้ ย
ปาด
แต่ไข่เนียนๆเลยไม่เป่งก็มีเนาะ
แม่เป่งน้อยครับมื้อนี้
อืม
อู้
ไข่ใหญ่สะอ่อนแห้งพี่น้อง
แม่นเหลืออีกอยู่พี่น้องสิต่อเอาไม้สาวเหย้าป่ะนี่
มื้อนี้เฮาพก
หกสองไม้สาว
ทั้งยาวทั้งสั้นเลย บ่ได้มาจอบพ่อเทื่อด้นละว่าสิมามื้อใดก็บ่ได้มาก็เลยเอามื้อนี้ถือโอกาสแวะก่อนว่าซุมื้อ
สมมือครับไปแง่อยู่ทั้งกุดทั้งท่ามพุ่นละครับพี่น้องอยู่ไกลน้ำ
แม่นจ้ะ ไปหาไก่น้ำ
ก็เลยลองแวมึง รอเฮือนนี่แหละ
บ่ไก่ ไก่แห้ง
<laughs> ประมาณบ่ถึงโล อ <laughs> อกจากเฮือน
คง คงเลาะบ้าน
แม่น ซ้ำนี่นี่ไปเฮือนได้เลยพี่น้องมานเป็นโล
มันหลายอีหลีเลยเนาะ
<laughs> หลายอีหลีอู้ บัดนี้เฮาก็แต่ง ถุง แง่ใหม่นำเนาะพี่น้องเฮ็ดต้องลอง
จ้ะ มันก็สิคุคุลงมา
แม่น บ่คือบ่คือกลบ่คือกลสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันสิเข้ายากแน่
เดี๋ยวเห็น แม่น
สำหรับแง่
เวลาเพิ่นสอดเขา
แม่น
พี่น้องเนี่ย
อุ้ย
โหดโผเลย มื้อนี้ถาดใหญ่เด้อบ่แม่นถาดน้อยคือซุมื้อเด้
แม่น ให้ลูกชายเอาถาดมาเอาถาดบักใหญ่
ถาดมาผิด
<laughs>
เอ้ย
เอาพัดมัน
ของแท้
เออ นี่ปิงกะว่าแต่น้อยเด้อนี่หลายอยู่
บ่หลายเด้
โอ้บ่หลายอีกล่ะ
บ่น้อยได้
<laughs> มึงอู้
ไข่ใหญ่คุโคคุโคบ่เลยโลด
เมียน เหลืออยู่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปใส่ไม้ยาวกัน
สุดๆจ้ะ
เนี่ย
ไม้เดียวรู้เรื่อง ไข่ใหญ่แห้งเนาะงาม ไข่หลาย จ้ะ มานั่งเก็บอยู่นี่บ่เหมือนง่ายเด้อพี่น้อง
เมียนฮะ
ใส่คุเอาผสมกันเลยเนาะ
เมียนผสมรสพอไปเก็บอยู่บ้าน อีกเทื่อ
เอ้ย คักบ่
จังหน่อยก็ได้ก้นอีนู่นแล้วครับพี่น้องบัดนี้เอาขาหาหมดแดง
แม่นจ้ะ
ไว้ก่อน <laughs> หมดแดงหมดหมดแล้วหมดเลยนะครับก็เป็นแม่ดำแล้วก็หมดเลย
หาอีนุ่นมาแกงใส่ แหนงนอใหม่อีก
แม่น หาอีนู่นไว้แกงใส่ก่อน
เออ
เดี๋ยวโอ้หาอันนี้แกงหมดหมดแดง
หาหมดแดงไว้แกงใส่แหนงหน่อใหม่
แกงใส่อีนู่นเนาะ
อืมแกงใส่อีนุ่นน้ำกระแซ่บ อ่ะหมดละ
ไปไปที่ตัวผุนมันไปแง่ในทางมา สิมีใครบ่
โอ้ย
โอ้ขาวงามเนาะ
เป็นไร ราคาเครื่องโหลเด้อ
เมียน ไป อู้
มีห่างไงบ่ทางนั้น
บัวมีข้างบ่ใหญ่
เขายองก่อนแล้ว
เอาแง่ก่อนยังวะนี่ก็สิไข่ใหญ่ไข่หน่อยแหละ นั่นโอ้ไข่ใหญ่อยู่นะ
โอ้ไข่ใหญ่อยู่เด้อนะ
ถือดิ มีไข่ใหญ่อยู่ เห็นไข่หน่อยหลายก็เลยปะก่อน ไว้เพิ่นใหญ่ๆก่อนจังค่อยสิมาเอา
ทางนี้อวดตัวอยู่แปะน้ำ
หน่อยป่ะ
มีใครบ่ ความจำเต็มเสียดายเด้
มึงไข่ที่ละ
ศูนย์
โตโตนอยู่
โอ้ย
เสียดายเด้
ไผไปหาหางใหม่เหมือนแล้ว เออ
นี่ อุ้ย
อุ้ยนี่แปลว่าจะได้
อุ้ยแปลว่าครับ
เออ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยยายเฮีย
โอ้
เออเออ
โอ้โอ้
เออ โอ้
โอ้
ยไข่ สะใจบ่บัดนี้ อุ้ย จะได้ล่ะเธอ อย่าเห็นแห้งเด้อ เกือบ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 เฮียหมด ว้าวอุ้ยเฮีย
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวบ่เฮีย
อู้
หาทางเสาะอยู่
มันมันขูใส่อันนั้นบ่นั่น
ใส่ กันนั่นดิ
เสียงดังแน่บางช่วงบางเวลาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องมันตื่นเต้นเวลามันขูลงมา
เนาะ มีทางติดกันอยู่เด้
โอ้ สุดยอด อีบยะเออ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 เปลี่ยนไปแล้ว โอ้ยโต๊ะตั้งเทิงผุนเฮียออกเบิดผุน
บ่ เนี่ยได้มันลงอยู่ เออ
ห้างเทิงมันยังมีอีกอยู่นั่นห้างที่เธอแย่ที่แหลก
เออ
โอ้โอ้
เข้าไปใหม่ก็ได้ดอก
โอ้ยจะข่อยทายอีหยังดอก พ่อ พ่อ ขนาดห้างหน่อยๆก็ยัง โอ้ยเฮียเบิด
เห็นบ่
<laughs> มันสูงเนาะ
โอ้ยพุ่น
โอ้ย จังคัก จังคักพี่น้องเอ้ย ใครไหมเนาะ
เนี่ย
โอ้
โอ้มึงห้างแน่หน่อย
โอดโตนเลยโอ้โอ้โอ้ข้างเด้อข้างเด้อ
โอ้ โอ้ นี่เอาอีก
ไหนมันมีอีกมองใดอีก
นี่อีก นี่ดิข้างล่างไปซองทั้งต้นมัน
สองทางต้น
นี่ทั้งไต นี่ เห็นบ่
เห็นเอา ลุย
เฮ้ย
ไข่ไข่
มันก็เหี่ยไปแล้ว ยังเดี๋ยว
เออ เอ้าหู หูไข่เต็มอยู่นั่น
มันเนี่ยพอเห็นมันสะท้อนแล้ว
ปี๊บ คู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 เออนั่น พอ
โอ
โอ้ย
้ย
เบิ่งติละ ไข่เนาะหั่งหน่อยๆไหม
แมน
อืม เทแต่ละบาทโอ้ย
คักเลย โอ้ยขาวจั๊ว
<laughs>
มา
มีมานไข่
เนาะ มึง โอ้ย ไข่หน่อยไข่ใหญ่ครับมื้อนี้
ไข่ใหญ่
ปะปนกันไปส่วนหลายสิไป
ส่วนหลายสิเป็นไข่ใหญ่
แมน
ตัวนี้เพิ่นเป็นโตเพิ่นดอกหมานอยู่ ไปจังค่อย
เดี๋ยวไปเมืองอีกจักห่างสองห่าง
จ้ะ
พอแล้วมื้อนี้หมาน
<laughs> หมานไก่บ้าน
<laughs> แมน
นี่
นี่
โอ้
งู
โอ้ยบ่แม่นสิเป็นโลพุตินี่หมานแห้ง
อู้ แมน
โอ้ย
ไป
คักคักคัก
ไปต่อครับพี่น้อง
จ้ะ
จุ๊บโอ้ยเฮ้ยเห็นบ่
บ่ฮู้ เดี๋ยวหาหาทางใหม่ก่อน
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ไข่คู่โขบโขบ เปิด
อีบอย่า อีบมีสองห่างอีบพอ
มีสองห่างเด้นั่น <laughs>
อีบพอเอ้ย
จัง โอ้ยไข่เป็นหยวงเลยพี่น้อง โอ้ย
ลงขักเลย
แนมกับบสัตว์มันเหลื่อม
<laughs> คุณไปแนมนะคุณ
มันสะท้อนแดดพอดี เออ
เป็นไง
เป็นแต่ใดก็เห็นอยู่นั่นล่ะอืมทางใดก็เอา
ไม่เที่ยวข้างล่างเลย
บ่รู้
อู้หู
โอ้ย หล่นหล่น
บอสิแทงเข้าไป
หล่น
สิแทง แทงเข้าไป
โอ้ยโอ้ยมันกูละโอ้ย
มันแทงบ่ทะลุ
โอ้ย
ลงบ่
ลงเลยเนาะมันหล่น
บ่ลงใส่ลงด่างบ่
ลงด่างแน่ลงใส่หัวข่อยแน่นี่ล่ะ จักเหลื่อมจักหยังแน่ดอกพี่น้องบ่ค่อยซัดดอกล่ะ เออ มันถึงบ่นี่ เออเออเออคุคุ <laughs> คุดีค่ะเสาะซื่อๆกับปุ้ย
นี่
อุ้ยลงไหม อีฟ ในตาสันมีแต่ไข่มดแดง ปาดตีโท
ที่ทำ คือ
โอ้ยคนเหนื่อยถ่ายรูปก็เจ็บคอพ่อ
คนแย่สิทำได้
ว้า <laughs> คากิลีจ้ะพี่น้องโอ้หมานหมานหมานมือนี่ อีบเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยไข่อุ้ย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 ยับเข้าไปอีก มันยัง บ่รู้บ่รู้ ข่อยเห็นห้างนั้นล่ะห้างนั้นคือมัน บ่มี บ่มีเขาเขาเสาะแล้ว มีห้างสามห้างนี่ล่ะ เออเออเออ <laughs> สามห้าง สามห้างรู้เรื่องเลยนี่
มึงห้ามคุณดิ
ตอนนั้นเราข่อยแนมไปเห็นนั่นล่ะกำลังสิบอก
ไปมึง
อีไปเบิ่งไข่ เห็นแต่ขูลงโขบโขบอยู่
เนาะ ลองมึงเห็นบ่
เห็นมีไข่อยู่
โอ้ไข่อยู่
จ้ะ คือจังเขาแหย่ไปแล้วเนาะ
ยัง มันไข่หน่อย
บ่เห็นหยังลงมาเลย
มันไข่เออเออ
มาเบิ่งสามห่างหมองนี้เลี้ยวเห็นคือคูโขบโขบสิไข่ใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ไข่บ่ใหญ่
ไข่หน่อย
เป็นโตเนาะ
เนียน
ไข่ข้าวสารจ้ะ
มึงพี่น้องมาหอดเฮือนแล้ว
เปิดความหมาน
โอ้ยมึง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 ป๊าด
<laughs> สุดๆนี่เต็มถาดเอเล่
หมานอีหลีครับมื้อนี้โอ้ย
ของแท้ ไข่เน้นๆเนาะ
เมียน
อ่า สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องอุ้ยหมดแดงครบตา
นั่นนั่นนั่นเอามาปล่อยแล้วเด้อบัดนี้
อุ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้มันไต <laughs> พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยนี่เต็มพระถาดเลย
สวัสดีครับอุ้ย
สุดยอดมันหมานค่ะเป็นโล
แมน แมน
อือ
หมานทั้งเป่งหมานทั้ง
ไข่
ไข่ เอาเก็บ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 
เทออกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป่งกระไตออกพี่พี่พี่
<laughs> หล่นถาด
เอาหมดแดงมาปล่อยในเหือนละบาดนี่พี่น้องเอาเอาเอาขู่หมดเลย
เออคักบ่ นี่
เออเออ